ครัวอ๋อยเองค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลาเอาลงคลิปใหม่ๆตอนเที่ยงของทุกวันเนี่ย เราจะได้มาเจอกันจะได้ไม่พลาดการติดตามกันนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเนยสมุนไพรกันนะคะ เนยสมุนไพรเนี่ยก็เรียกได้ว่าสามารถนำไปทำได้หลากหลายเมนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนำไปผัดกับผัก หรือว่าเอาไปอบหอยลายหอยเชลล์หรือไม่ก็ทำเป็นขนมปังกระเทียมก็ได้นะคะ ส่วนประกอบก็มีไม่กี่อย่างนะคะ เราเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ใส่เนยลงไปเลยนะคะ อ๋อยใช้เนยจืดค่ะในการทำก็เป็นเนยเย็นเลยนะคะ ใช้ทั้งหมดก็หนึ่งบาร์สองร้อยกรัมค่ะ เดี๋ยวจะตีเนยให้มันนุ่มก่อนนะคะ
เนยนุ่มแล้วเดี๋ยวอาจจะใส่กระเทียมลงไปนะคะ ใส่ทั้งหมดสิบกลีบค่ะ กระเทียมกลีบใหญ่นะคะ อย่าลืมหั่นให้เป็นชิ้นเล็กก่อนนะคะ พาสเล่สับละเอียดนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ โรสแมรี่กับใบไทม์แห้งนะคะ อย่างละหนึ่งช้อนชาสับละเอียด แล้วก็พริกไทยกับเกลือนะคะ อย่างละเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้ไม้พายนะคะ ในการผสมส่วนผสมให้เข้ากัน จะบอกว่าหอมสมุนไพรมากค่ะตอนนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราม้วนเนยให้เป็นแท่งกันนะคะ ใช้พลาสติกแรปปูรองเลยค่ะ พอเนยวางลงไปแล้วก็จะแผ่เนยเนี่ยให้เป็นแผ่นนะคะ ม้วนพลาสติกแรปเข้ามาทบกันค่ะ จากนั้นตลบริมเนี่ยเข้าไปข้างใต้เนยค่ะ เราจะม้วนปลายอีกด้านเนี่ยให้แน่นนะคะ ส่วนปลายอีกด้านเนี่ยจะปล่อยทิ้งไว้เพื่อที่จะให้อากาศเนี่ยไหลออกไปนะคะ แล้วก็หมุนแท่งเนยของเราเนี่ยไปเรื่อยๆนะคะ จนขึ้นรูปตามที่เราต้องการ พอได้ขนาดแท่งตามที่เราต้องการคุณผู้ชมก็ม้วนปิดด้านที่เราเหลือไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็กลิ้งไปเรื่อยๆค่ะ เอ่อ เวลาที่ม้วนนะคะ คุณผู้ชมต้องสลับกันข้างหนึ่งหมุนเข้าอีกข้างหนึ่งก็หมุนออกให้เป็นรูปท็อฟฟี่นะคะ จากนั้นก็เก็บปลายไว้ตรงข้างใต้แท่งนะคะ พอได้แบบนี้จะนำเข้าตู้เย็นนะคะ แช่จนเนยเราเนี่ยเซ็ตตัวแล้วถึงนำออกมาใช้ได้ค่ะ
ตอนนี้เนยสมุนไพรของอ๋อยก็เซตตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่น คุณผู้ชมไม่ต้องเอาตัวพลาสติกแรปออกนะคะ หั่นทั้งตัวพลาสติกแรปอย่างนี้เลยนะคะ
คุณผู้ชมไม่ต้องหั่นทั้งหมดนะคะ จะใช้ทีหนึ่งค่อยหั่นค่ะ คราวนี้เราก็จะมีเนยหอมๆไว้ทำอาหารได้หลากหลายเมนูค่ะ สูตรอาหารโฮมเมดอร่อยๆต้องที่ครัวอ๋อยเองนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ